บ้านเขตฐานทัพ ภรรยาตัดใจขอหย่า พาชมบ้านเขตฐานทัพ นักแสดงชื่อดังมากความสามารถ คุณพ่อแห่งวงการบันเทิงไทย พร้อมสองบ้านสวยหลังโตของแม่ยายที่เตรียมเก็บไว้เป็นมรดกให้หลาน หลังจากหายหน้าหายตาไปอยู่เบื้องหลังมาสักพัก ในที่สุดเขตฐานทัพก็ต้องกลับมามีผลงานให้เห็นกันอีกครั้ง กับเรื่องเรือนสายสวาทที่เพิ่งจะ fitting ไปได้ไม่นาน แถมยังได้ประกบคู่กับตัวแม่ทั้งหยาดทิพย์ราชปาล แคทริยาอิงลิชด้วย แต่ทว่าหากแฟนคลับคนไหนยังไม่จุใจหรือยังไม่หายคิดถึงพระเอกหนุ่มหล่อ ย้อนกลับไปอีกหนึ่งคู่ ที่แต่งงานอยู่กินกันมานานหลายปี สำหรับคู่ของอดีตพระเอกชื่อดังเขตฐานทัพ และภรรยาสาวนอกวงการ แนท เปมิกา ที่มีบุตรชายหนึ่งคนอย่างน้องดีจ้า มาเป็นโซ่ทองคล้องใจและสร้างสีสันในชีวิตคู่ ล่าสุดก็ได้ควงกันมาเผยถึงเส้นทางความรักของทั้งสองผ่านทางรายการ โดยเจ้าตัวได้เล่าว่า คุณตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนรักแรกพบอีกครั้ง เขต มันเป็นความประทับใจตั้งแต่แรก พบเสร็จปุ๊บ พอได้มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกัน ทำให้เรารู้ว่าเขาใช่ เรื่องอดีตคู่จิ้นที่ทำให้ทั้งคู่ผิดใจกันอย่างแรงมาแล้ว แนท อันนี้น่าจะเป็นทางแนทมากกว่า พี่เขตเขาไม่ได้อะไรหรอกค่ะ แนทว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดารา และมันหลีกไม่ได้ มันเห็นในสื่อเห็นทั่วไป มันหนีไปไหนไม่ได้ แนทก็นอย เพราะแนทเป็นคนคิดมาก คือเคยมีครั้งหนึ่งสมัยคุยกันได้ไม่ถึงเดือน พี่เขตบอกแนทว่าไม่มีวันรับแนทได้มากกว่า เขา คือคนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความประทับใจและความทรงจำกับคนคนหนึ่งมันจะอยู่แบบนั้นตลอดไป นี่คือสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ วันหนึ่งมันจะเป็นยังไงไม่รู้ ณ เวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมตอบได้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิด ผมรู้ตัว คือเรื่องของเรื่องผิดใจกันเสร็จปุ๊บ ผมก็ปิดประตูรถ แล้วก็ขึ้นไปบนห้อง มันมีประตูแยกออกไปเป็นห้องนอนสำรอง ผมกะว่าจะนอนห้องนอนสำรอง เสร็จแล้วก็ต้องคิดในใจว่าผิดใจทำไมเดี๋ยวก็ต้องดีกัน ก็กลับมานอนห้องตัวเอง ไฟมันก็ปิด เราก็ล็อกประตูแล้วก็นอนไปเลย แล้วประมาณตีห้ารู้สึกตัวจะหันมากอดภรรยา อ้าวภรรยาหาย พอลงมาข้างล่างเมียนอนอยู่ที่โซฟา เมียโดนล็อกห้องไม่ให้เข้าห้องตอนนั้น เรารู้สึกว่าปกติมีแต่ผู้หญิงไล่ผู้ชายไม่ให้นอน นี่ฉันมาถึงจุดที่ต้องฉันนอนโซฟาแล้วหรอ คืนนั้นปล่อยโฮ ดราม่าคือแนทเคยพูดกับพี่เขต คนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกันโดยตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นด้วยร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตาม แนทรู้สึกว่านี่มันเป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรง แนทบอกว่าไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ก็ขอโทษ ลืมแต่ก็มีงอนกันนิดนึงแต่ก็หาย